ช่วยอะไรมันจะช่วยอะไรนะ
อ๋อโอ้ยไม่ติดหรอก
เยาะ
ยังไงก็ไม่ติด
อ่ะ
อ่า
เริ่มเลย
มาที่เรื่องของเราค่ะ
เริ่มเลย
อ่ะวันวันเกิดวันใจ
ก็วันกงวันเกิดอ่ะเนาะ
ว
ค่ะ
งุมงุมงำงำค่
าย
เอ
ะ
อ
<laughs> ก็จริงๆก็มีโอกาสได้ฉลองวันเกิดกันล่วงหน้าเนาะ
จ้ะ
โอเค
แต่ว่าเฟิร์นเองอาจจะได้ลงรูปช้าหน่อยเพราะว่าตัวเองก็แบบมีดีลทำงานอยู่ที่ต่างประเทศอะไรอย่างงี้ค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมทำไมต้องเป็นเค้กก้อนอันน้องก้นน้องหมา
ก็น้องหมาอะไรอย่างงี้
ใช่เขาก็เขาก็เขารู้ว่าเราชอบพี่ชายเย็นหมาเราคอกี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเก็บรายละเอียดโดยการแบบทำข้างๆเค้กเป็นดอกไม้ของพวกเราอะไรอย่างงี้
อ่า
เออ มันหวานเกินไปมุ้ยอ่ะ
มันก็ยากอย่างนี้หรอ
เออ
เออ แล้วเวลาในวันเกิดนะเราพูดอย่างนี้หรือเปล่ามุ้ย
น้อยเขาพูดไปอย่างปกติ
เอ
ปากปากเป็นอะไรก่อนปากเป็นอะไรก่อน
อทำไม
ไม่รู้
เออ
ตอน
พูดยังไงพูดยังไงของจริงพูดยังไง
ปกติก็พูดปกติมีเล่นบ้าง
อ่า
ตอนตอนตอน
แต่เห็น
เออ
เห็นเค้กมันแบบว่าเซอร์ไพรส์เลยไหมว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้อะไร
รู้ใจอะไรขนาดนี้
หัวเราะอะรู้สึกว่าตลกคิดได้เนอะอะไรเงี้ย
เออ เนาะมันไม่เคยเห็น feel นี้เท่าไหร่
ใช่แต่เขาเป็นคนแบบอย่างเงี้ยครีเอทีฟอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
เออ
อืม
เรียกว่าเป็น moment แบบว่า
นอกจากเค้กมีอะไรอีกไหมคะเป็นของขวัญของใจอย่างงี้
อะไรในกล่อง
ของขวัญอะในกล่อง
เออ
นั่นอยากรู้อยาก
อะไรล่ะในกล่องเออ
<laughs> ไม่บอกก็ก็ของขวัญบอกอย่างหนึ่งเป็นรูปที่เขาให้คนวาดเป็นรูปคู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
รูปคู่แรกที่เราถ่ายด้วยกันไหมหรือว่าเป็นรูปที่มันมีความพิเศษยังไง
เอ่มเป็นสถานที่ค่ะที่ ที่หนึ่ง
ที่ความรักก่อตัวหรือว่ายังไง
ก็
ประมาณนั้น
หรือว่าเป็นที่ที่เรา
สำคัญสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ friend zone หรือเปล่าที่ไปถ่ายละถ่ายหนังด้วยกัน
ไม่ไม่ไม่หลังจากนั้นค่ะหลังจากนั้น
อ่า อ๋อเราจะได้เลยเหรอ
เก่ามาก
เก่าไปอะนะเก่าไป
เออ เออ
คุณสงสัยว่าของขวัญเป็นแหวนหรือเปล่าเพราะว่ารูปแบบ
ใช่
ชูนิ้วยกนิ้วยกนิ้วอะไรอย่างงี้มา
เออ
ไม่หรอกก็แอบปัดป้องน่ารักไงจริตถ่ายรูปไม่มีแหวนเหวินอะไร
เออแล้วพ่อก็เลยมาแซวเลยอ่ะพ่อที่เป็นแบบว่า
เออพ่อ พ่อผู้ให้กำเนิด
คนพ่อพ่อสื่อเออผู้ให้กำเนิด
พ่อ
ทำคลอด
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็เห็นแล้วเห็นแล้วน่ารักดี
แล้วแล้วเป็นไงเป็นไงอะแต่สวมแหวนจริงๆเลยไหมอ่ะ
ไม่ไม่ค่ะค่อยเป็นค่อยไ
เออ เ
เอ
ป
ออก็คือยังพ่อยังอยู่ไม่ขึ้นเนาะ
อ
ค
พ่อเอาค่อยๆก่อน
่ อยๆค่ะ
แล้ว
โอเค
ค่อย
เรามีคิดไหมว่าเออเดี๋ยวจะเป็นแหวนแบบมาแกล้งๆกันอะไรอย่างงี้
ๆไม่หรอกค่ะไม่ไม่ได้คิดเลย
อืมเพราะว่าเรายิ้มตลอดเวลาเนาะใน
บรรยากาศวันนั้น
เออ
ในงาน
ใช่เราก็จะฝากไปอะไร
เอออีกแล้วอีกแล้ว
บางทีเขาก็บอกปากเป็นไรอย่างเงี้ยเขาก็มีบ้าง
แล้วเขามีความแบบว่างุมงำงำกับเราบ้างไหมครับแบบพูดให้เราเซอร์ไพรส์นะ
<laughs> เสียงนี้เปล่าเสียงนี้เปล่าได้อ่ะ
เออ เขาก็มีแต่เขาจะบอกว่าเวลาเขาเป็นอ่ะเขาจะโทษหนูว่าหนูว่าแบบเออเนี่ยพาพูดอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่าง
เออยังไงพูดว่า เอ
เออ
เงี้ย
อ
อ่าโบยเราซะงั้น
อ๋อแสดงว่ามันมีแบบเออมียังไงมันมีแบบภาษารักอะไรอย่างเงี้ยเหรอรู้กันสองคน
โบย ก็เป็นภาษาแบบลิ้นแปลกๆอะแค่นั้นแหละค่ะ
เออ
ลิ้นเปรี้ยลิ้นเปรี้ย
ก็เหมือนแบบเหมือนแบบแต่ว่าช่วงปกติก็มีปกติใช่
อ่าโอเค
บรรยากาศในวันนั้นน่ารักไหมแบบควรดูสดใสไป
เรียกว่าเป็น
เออเราดูแบบ
เลยอ่ะ
in love มากอ่ะ
เขินค่ะเพราะว่าแบบเหมือนพี่ๆที่ร้านที่เป็นนักร้องแล้วก็ลงจากเวทีมา happy birthday อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเอาเราแบบอายเขาอ่ะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ชุดเราสวยนะวันนั้นน่ะ
ใช่ไหมคะ
เต็มตัวมาดีเหรอ
ตั้งใจมาแล้วโอ้ตั้งผมนานเลยตั้งใจเลย
เออ
แต่งตัวแต่กี่โมงแต่งตัว
ไฟฟ้ายังไม่มืดอ่ะ
บ่ายโมงเลยเหรอ
ก็ไอ้บ่ายครึ่ง
เออมีซับไหมมีซับไหมในนั้นอ่ะมีซับหน้าไหม
มีซับหน้า
ไม่ไม่ซับเพราะว่าแป้งเราดีอยู่ทั้งวัน
ได้แต่ไม่สวยตลอดเวลาไง เออ อ๋อที่ที่แต่
แต่แต่แต่ง
พอแล้วพอแล้วอย่าชวนขายของ
ไม่ที่แต่งตัวนานเกินตอนแบบแบบแบบบ่ายๆเป็นเพราะมันเป็นแบบปีแรกวันเกิดของเรา
เออ
เออ
ที่เรามีแฟ
มีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
น
เออ ใช่ปะใช่ปีปะ
แรงนะ
อ่ะ
เออได้ไหมไม่ยังเป็น
<laughs> เออ
ไม่หรอก
ทางการยังเป็นทางการ
ก็
เออ
ก็มันก็ตั้งใจแหละเราก็ตื่นเต้นเพราะว่าเรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะไปทำงานต่างประเทศนานแล้วเขาก็บอกว่าเขาขอ
เออ อ่า อื
match วันให้ตรงหน่อยได้ไหมอะไรเราก็เห็นความตั้งใจเขามาตั้งแต่แรกเงี้ยเราก็มุ่งมั่นในการแต่งหน้าขึ้นหน้าขึ้นผม
ม
อ่า
สิ่งสิ่งที่เขาเซอร์ไพรส์เรามันเกินคาดนะแบบเหมือนเราคิดไว้เท่านึงแล้วเขามาอีกเกิน
ลูกคนไม่ดีเลย
มันไม่มันไม่มีเหงื่อ
เกิน
ก็ไม่เหมือน
อืม
ก็จริงๆเขาเป็นคนที่ทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะโดยปกติเลยเขาก็จะมีจองร้านหาร้านพาเราไปทานข้าวถ้ามีโอกาสว่างพร้อมกันอะไรเงี้ยวันนี้ก็เป็นวันที่น่ารักอีกวันหนึ่ง
เออ เนาะ
โอเคเขา
มันก็เลยเป็นทริปที่หายคิดถึงเลยเพราะต้องไปต่างประเทศหลายวัน
เออ
ก็
หรือว่าคิดถึง คิดถึงอยู่ดี
ก็คุยกันตลอด
อ่าแล้วก็มีรูปลงให้
ไม่ห่าง
ไอ้
กันตลอดอย่างนี้เหรอ
ไอ้ก็ก็ส่งให้กันตลอดค่ะ
เออ
เออ
จะมีอีกรูป moment เยอะไหมครับในวันเกิดที่ยังไม่ได้ลง
รูปที่สวยลงหมดแล้วค่
โอเค
อ๋อ
ะ
แต่หลาย
แต่ต่อไปจะเป็นรูปที่เป็นแกล้งกันเหรอ
เดี๋ยวเราแต่งเหรอคะเดี๋ยวเราแต่ง
เออแต่หลายคนรู้สึกว่าแบบมันดีต่อใจคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็เป็นมันก็ดีต่อใจพวกเราสองคนด้วยอะค่ะเออเราก็อยากลงไว้ให้เป็นแบบความประทับใจอะไรอย่างเงี้ย
เออถือเป็นปีที่ดีสำหรับใบเฟิร์นไหมครับ
ดีค่ะเป็นปีที่ดีมากๆเพราะมีทุกอย่างมีทุกคนมีงานด้วย
เพราะมีพี่นายอยู่เคียงข้าง อ่าขออะไรเป็นพิเศษไหมตอนก่อนจะเป่า
เออ
บอกหน่อย
ขอให้ทุกอย่างดีแบบนี้ตลอดไป
สวยว่า
ธรรมดานะ
เออ
รวมถึงมีเขาด้วยตลอดไปอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ถ้าเป็นไปได้ค่ะอยากให้ทุกคนอยากให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆงานเงินเพื่อนฝูงครอบครัวทุกอย่างจริงๆปีนี้ก็ถือเป็นปีที่ดีจริงๆค่ะ
เออ
เออหลายคนเออ
เนี่ยเขาเปิดเพลงฉลองให้เธออยู่นะ
เขาอืมก็
จริง
เออ
รถแห่มาแล้วเนี่ย
ดีเหมือนกันนะ
ๆ เออหลายคนรู้สึกว่าปีนี้เธอแบบ
เออ
lucky in game lucky love lucky ทุกอย่างเลย
ก็เป็นปีที่ดีจริงๆเนอะเฟิร์นก็รู้สึกว่าทุกอย่างก็ค่อนข้างลงตัวตอนนี้ละครก็ทยอยเปิดแล้วหลังจากที่รออะไรเงี้ยเฟิร์นว่าทุกอย่างก็ก็ happy ค่ะจัดสรรเวลาได้ดีอะไรเงี้ย
เออ
ต่อไปจะหนักใจไหมครับถ้าเกิดเป็นวันเกิดของคนต่อไปเราเขาเซอร์ไพรส์เรา
คนต่อไปเลยเหรอ
หมายถึงว่าเตรียมตัวเตรียมตัวไงหมายถึงว่าของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบเขาเขาเซอร์ไพรส์เราหนักขนาดนั้น
ไม่ ของเขาของเขา เออ
ไม่หรอกค่ะเฟิร์นว่าเราสองคนเป็นคู่ที่สบายๆเนาะนัดกันนะคือมีเวลาตรงกันก็นัดกันให้เกียรติกันเลยเป็นปกติค่ะ
น้ำตาไหล
อืมสำหรับของขวัญปีนี้คือเราขอได้อย่างที่ต้องการเลยไหมครับสำหรับตัวนายหรือว่าเขารู้ใจเราเขาเลยซื้ออันนี้มาให้นอกจากลูก
เขาก็เป็นคนตั้งใจเขาเป็นคนแบบลงรายละเอียดในทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ
อืม มีอยากขออะไรเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อืมเพราะว่าได้หมดแล้วอิ่มหวานแล้ว
มีความสุขแล้ว
อื
อาใจเรา
ถามอีกเรื่องหนึ่งภาพ
ม
ไป
ดีต่อใจหลายคนเห็น moment ที่
ไปเจอ
กับใหม่
เรากอดกับคุณใหม่ดาวิ
ใหม่
อ๋อ
กา
ที่สนามบิน
ใช่ใช่ใช่
บังเอิญเจอ
บังเอิญเจอกันที่สนามบินที่ปารีสค่ะใช่แต่ว่าพี่เฟิร์นยายผู้จัดการหนูเห็นก่อนก็เลยเรียกกันก็
ฝรั่งเศส
คิดถึงค่ะไม่ได้เจอกันนานมาก
ในรอบกี่ปีได้ที่ได้เจอกันใกล้ชิดขนาดนี้
เออ นานอยู่
โห
นานอยู่นะ
สิบปะ เนาะ
เหยียบเหยียบอะค่ะน่าจะไม่ไม่แน่ใจแปดหรืออะไรประมาณประมาณประมาณเนี้ยเลยค่ะ
ใช่ใช่เพราะตั้งแต่ช่องเจ็ดอ่ะ เออ
นานมาก
หลายหลาย
เกือบ
เออ
คนหลาย
เกือบสิบได้เนาะเกือบเกือบ
ใช่
แล้วพอพอแบบเซแบบยายทัก say hi กันแล้วคุยอะไรกันบ้างหรือว่าใหม่เห็นก็
ทักทายยังไงพูดคุย
ดีใจเลย
เออยินดีกับบ้านอวยบ้านกัน
เอออ๋
อวยบ้านกันอวย
อ๋อ
อเพราะว่าเขาก็มีบ้านเราก็มีบ้าน
บ้าน เออบ้าน happy for you บ้านอะไรอย่างเงี้ยถึงถึงจุดหนึ่งถึงอายุพวกหนูพอการทำบ้านทำอะไรมันก็แบบ
อ๋อ
เออ
เออยินดีกับอีกคนอะไรอย่างเงี้ย
มันมันเลยมีคำพูดว่าเหมือนแบบดีใจที่กลับมาเจอพอแยกกันไปเติบโตอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ใช่ ใช่ก็ดีใจค่ะเพราะส่วนตัวเฟิร์นก็คิดถึงใหม่คิดถึงพี่ก้าวอยู่แล้วมีโอกาสได้เจอแล้วก็เออเห็นเขาทำงานเหนื่อยก็แบบเหนื่อยไหมอะไรอย่างเนี้
ค่ะ
แล้วก็ยินดีกับความสำเร็จกันและกัน
คุยกันนานไหมเมาส์กันนานไหมตอนนั้นอะ
ไม่ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ มันเป็นช่วงเดินก่อนก่อนจะบินกลับไทยเนี่ยแหละค่ะใช่แต่ก็ดีใจค่ะดีใจ
ที่จะจะเช็คใช่ไหมเออ อืม อืม แล้วแฟนๆเห็นภาพนั้นก็ประทับใจเลยเหมือนเป็นการ
ใช
กลบข่าว่ที่ผ่านมาแบบสิ้นเชิงเลย
แต่ตอนแรกอะหนูไม่รู้ว่ามีคนเห็นอะไรเงี้ยพวกหนูก็
ว่าเราแบบ
เออ
แบบเดินสวนกันอะไรเงี้ย
ก็คือเพราะจริงๆเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว ไม่ได้มีอะไร
ใช่ใช่ค่ะ
จะมีโอกาสนัดเจอกันแบบเต็มเต็มมาถ้าเคลียร์คิวกันได้ทั้งสองคนก็คิวแน่น
มี เออใช่
ถ้ามีโอกาสก็โอเคยินดีเลยค่ะ
เหลือเกิน
เออ
อืม
แต่จริงๆก็คือเรียกว่าส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้เจอกันใช่ไหมปกติ
ใช่พอเราทำงานแบบต่างคนต่างทำงานเนาะอย่างคิวถ่ายละครถ่ายอะไรทุกคนก็จะรู้ว่ามันก็ต่างคนต่างต้องทำงานอะไรเงี้ยเพลงบิวขึ้นเรื่อยๆ
เออ แต่คิดไหมว่าแบบเฮ้ยภาพมันจะเป็นไวรัลคนแบบฮือ
เนาะ
ไม่
คนพูดถึงนะ
ฮา
คิด
เธอพูด
ตอนแรก
ไม่คิด
ถึงจริง
ตอนแรกคิดไหมว่าคนจะแบบว่ามาแชร์กันอะไรกันขนาด
เลย
มันดีต่อใจอยู่นะ
ไม่คิดเออแต่แต่พอคิดไปแล้วก็ทุกคนก็คงคิดถึงในภาพสมัยก่อนอะไรอย่างงี้ด้วยแหละเข้าใจ
อันนี้ใหม่วิ่งเข้ามาก่อนเลยป่ะหรือว่าเฟิร์นไปเจอเห็นแบบ
ตอนแรกเฟิร์นกอดพี่ก้าวก่อน เจอพี่ก้าวก่อนแล้วก็เป็น้เป็นผู้จัดการเฟิร์นไอยายนะทักน้องใหม่
อ๋อ โอ
อ่
ก่อน
เออ
า
อืม
โอเคก็เรียกว่าเป็น
ได้
moment ดีๆ
เป็น moment ที่ดีค่ะ ก็ก็ดีใจที่ยังมีแฟนๆแบบคิดถึงพวกเราแล้วก็ยังคอยเชียร์อยู่
เอ่อโอเคไหม
เออ
หลังจากนี้อาจจะได้เห็นการร่วมงานไหมล่ะเออเพราะว่ามันเป็นเป็นการสยบข่าวไปได้เชิงหลายตั้งหลายปี
แล้วถ้ามีโอกาสก็ยินดีหมดเลยค่ะ จริงๆมันไม่มีข่าวต้องสยบอะไรมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะแต่ก็ก็ดีใจที่ทุกคนยังแบบดีใจที่ได้เห็นภาพอยู่
เออ ต้องมาลุ้นกันเนาะ
อ่าได้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฟิร์นถ่ายเฟิร์นถ่ายรูปกับลูก
เนี่ยชอบชวนทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็